สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ช่องเชนจังนะครับเด้อครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ มากับความดวงดี ผู้ใดถือเลขนะครับ พี่น้องเลขออกเด้อครับ พี่น้องครับ
อืม
เลขออกบางใดหันเนาะบางสี่โมงแลงนี่เนาะ เฮาก็
ย่าก็มาปลุกนอนกำลัง
นอนแล้วจะตื่นว่ะ
นอน อยู่ กำลังพาลูกนอนก็ได้หลับไปกับลูก
ครับผมมาทักทายพี่น้องยามแลงนะครับ ผู้ใดถือเลขนะครับ พี่น้องครับ นี่ ดวงดีอยู่ครับมื้อนี้ครับ ผม ดวงดีบ่ครับเพราะว่า อ่าอยู่ในคลิปก็บอกพี่น้องอยู่เนาะผู้ใดอยากได้ เลขก็ซื้อหมุนเอาเด้อครับหนึ่งห้าสามเจ็ดหรือห้าสามหรือหยังก็ว่ากันไป แต่ว่าซื้อไปซื้อมาก็ถูกอยู่ครับ พี่น้องดีกว่าบ่ถูก
ซื้อเบิดสองพันสิบ่ถือจังได หนึ่งหอดสิบ
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับผม
แบบหนึ่งหอดสิบแต่ว่าศูนย์บ่ซื้อ
เนี่ย ถือกอยู่ครับถือห้าสามครับถือ ตัวห้าสามเนาะเรียกล่างเนาะครับเนาะ ถือเรียกล่างห้าสามมันออกมันออกอย่างออกศูนย์ห้า
ศูนย์ห้านี่เดนี่ศูนย์นี่ศูนย์
ศูนย์ห้า <laughs> ศูนย์ห้ากับห้าสามเนาะครับ
ห้า
แต่ว่าเฮาก็
ห้าสาม
ดีนะเฮาซื้อไว้อยู่ ซื้อเข้าว่าเข้าว่าอยู่ตะกี้ก็ เน้นสามเจ็ดอยู่นะครับ พี่น้อง
ซื้อตอนนั้นซื้อสามเจ็ดอยู่ในคอมเมนต์นะคะบอกว่า
เขาก็บอกว่าซื้อไว้
จะซื้อหลายจะสามเจ็ดซื้อแน่สิบห้านั่นเด้อว่าเทื่อมันลอยออกก็สิเสียใจเขา
เออ สิบห้าหรือห้าสามก็ซื้อไว้เนี่ยผมก็ซื้อไว้อยู่นะครับเนาะเป็นอันว่าดวงดีอยู่ครับ พี่น้องออกป้ายแดงมากก็ถ้าท่านถือเลขก็คือว่าคำว่าคูณอยู่เนาะ ก็คือมอเตอร์ไซค์อยู่เนาะมอเตอร์ไซค์ตอนออกมาก็ถือสามตัว อันนี้ถือออกมาก็ถือสองตัวก็ใครกูบ่ถือครับ พี่น้องครับ เงิน โอ้เกือบได้เงินได้เงินหมื่นก็ยังดีใจได้นี่ ถือบ่หลายหรอกครับ
ว่า ถือต่อยขึ้นลอยนี่เด้หมุดมันขึ้นมากินเขาว่า
โอ้หมดมันเขากินอันนี้นี่ว่า
แมงเมา
แมงเมา แมงเมาเขารถหมดไต แปลว่าโชคดีเนาะครับ โอ้เขาปั้นให้หวย เขาปั้นคือเด่นลอตเตอรี่ <laughs> งอแงมันจะเตือนครับพี่น้อง พอได้ปนอยู่ครับมื้อนี้
คนลอตเตอรี่ว่ามันหลายหลายวะ
<laughs> นี่พอได้ปนนี่ครับสามหาไอ้ถือห้าสามเนาะครับเนาะ ดีกว่าบ่ถือบางคนก็ว่าโอ้ยถือซ้ำนั่นคือมาอวดมาโอ้แหละโอ้ยครับ ผม ถือสิบบาทยี่สิบบาทก็ถือว่าดีครับ อันนี้ถืออยู่ครับได้ร้อยหนึ่งเนาะ ได้ร้อยคูณร้อยเนาะถือว่า
ย่างมือเลยอยู่นอนหัวตื่น
<laughs> ได้ร้อยหนึ่งก็ใครกูบ่ถือครับพี่น้องครับ
แต่ว่าคันสำหรับข่อยบ่ได้กินดอกเด็กซื้อ
<laughs> ซื้อบ่เป็นว่ะ
ซื้อเด็ก บ่แม่นซื้อบ่เป็นดอกบ่ซื้อจักเทื่อ
อืม ซื้อบ่เป็นหรือบ่ซื้อ
โอ้ บ่ซื้อบ่มักซื้อ
ครับก็พอได้ปนครับหาสามเนาะครับเนาะพี่น้องโอ้ยก็ มากับดวงอยู่ดีกว่าบ่ถือก
กับยามแบบว่าเราไปยามไปงานไปนั่นไปนี่อะไรคืองานให้เทียนซื้อลอตเตอรี่บ่ครับเพิ่นว่าโอ้ย
อ่า แต่ว่าสาม
แต่อย่าหวังนะสิได้เงินกับข้อย
สามเจ็ดนี่ซื้อเบิดหลายแห่งครับ แต่ว่ามันบ่ออก แต่มันมาออกหาสาม หนึ่งหาก็ซื้อซื้ออยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นเลขอันเนาะ
แม่น
หนึ่งหาเลขอัน
หนึ่งหามันเป็นอันมันนี่อยู่อยู่ในอยู่ในกุญแจรถมันสองสองห้านะคะ
อืม แต่ว่าก็พอได้ปนครับพี่น้องถือร้อยหนึ่งบ่ได้ถือหลายหรอก
มันนี่
แต่ว่าก็ให้กูบ่ถือ
ตัวลอตเตอรี่ก็ซื้อก็ซื้อหนึ่งห้าสามเจ็ดก็มีนะคะก็ซื้อ
อืม สี่นะสี่นะเออดีกูบ่ถือครับโอ้ให้โชคให้ลาภพี่น้อง ผู้ใดได้ซื้อนำบ่ครับ ก็บอกไปหนึ่งห้าสามเจ็ดไปหมุนเอาเด้อครับ พี่น้องก็ว่าอยู่
หมุนจนเบิดสองพันนะคะ
<laughs> ผมก็ซื้อบ่หลายหรอกซื้อเบิดประมาณสองพัน
สองพัน
สองพันนี่ล่ะ ซื้อหมุนไปหมุนมาอยู่นะครับแต่ว่าก็ดีกูบ่ถือถือร้อยหนึ่ง อ้ายข้าวปั้นกระเด็น ถือร้อยหนึ่งก็ใครกูบ่ถือ
ไปก็ลูกเจ้าน่ะ
ฮะ
ไปของหน้า
นี่ครับผมใครกูบ่ถือเนาะ ถ้าผู้ใดถือก็คอมเมนต์มาเด้อครับ ส่วนหลายก็ซื้อลอตเตอรี่แน่ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่บางบางคนก็ซื้อลอตเตอรี่ผมก็ซื้อลอตเตอรี่เบิดหลายอยู่ แต่ว่าก็มันก็บ่ออกบ่ถือ แต่ ถ้าออกถ้าซื้อผมซื้อสามเจ็ดเบิดหลายอยู่ครับ แต่ดีนะหมุนหมุนหาสามใบเนาะครับเนาะ ก็พอได้ใส่ครับพี่น้อง ผู้ใดถือก็คอมเมนต์มาให้เด้อครับ ดีก็บ่ถือ คลิปนี้มีหยังหลายครับพี่น้องเขามาอันนี้เสื้อทายพี่น้องเบิ่งซื่อเนาะว่าผู้ใดถือเด็กแน่เนาะครับ ปะ กับไปแล้วครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับกราบสวัสดีครับผม พ่อได้โชคได้หมาน ไปนำกัน